ตรงนี้มีคนเขินเต๋อฉันทวิชช์สาดความหวานบอกรักใหม่ดาวิกากลางไอจีหยอดกันเก่งเป็นที่หนึ่งจริงๆ เต๋อฉันทวิชช์ก็ทำให้ใหม่ดาวิกาเขินแน่ๆ เพราะงานนี้เจ้าตัวบอกรักกลางไอจีอีกแล้ว สาวใหม่ยังบอกเองเลย ว่าบอกรักเก่งนะคะลุง เป็นอีกหนึ่งคู่คลั่งรักสุดๆ มีโมเมนต์หวานๆออกสื่อมาให้ได้อิจฉากันอยู่บ่อยๆสำหรับคู่ลุงลิงเต๋อฉันทวิชช์กับนางเอกสาวพันล้านใหม่ดาวิกาคู่รักขวัญใจมหาชน ที่ตัวติดกันตลอดเวลา ไม่ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะไปไหนหรือทำอะไร ก็จะมีอีกคนคอยอยู่เคียงข้างแทบไม่ห่าง และใครๆต่างก็รู้ว่าทั้งคู่ชอบหยอดกัน หวานแบบไม่แผ่วเลย ล่าสุด ยี่สิบแปด กันยายน สาวใหม่ได้อัปโหลดวิดีโอลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอดดาวิกา โดยเจ้าตัวมาในลุคเท่ๆชุดสีดำ เสื้อเอวลอย กางเกงหนังขายาว เป็นอีกลุคที่สุดแสนจะปังตามสไตล์ของสาวใหม่ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า Do you love me และงานนี้แน่นอนว่าแฟนหนุ่มต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์อย่างรวดเร็ว และไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง ด้วยการคอมเมนต์ว่า Definitely love ส่วนทางด้านสาวใหม่ก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์ของหนุ่มเต๋อไปว่า หุยบอกรักเก่งนะคะลุง บอกแล้วว่าคนโสดตายเรียบ แค่อ่านยังเขินหวานอะไรขนาดนี้คะเนี่ย ทางนี้ตาลุกเป็นไฟแล้วค่ะ ขอขอบคุณภาพเต๋อฉันทวิชช์ใหม่ดาวิกา ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว เดอะบางกอกอินไซด์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ